อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง อ่าเรื่องแนะนำการ แลกเปลี่ยน M อีกทีหนึ่งเนาะใน Cabal M ตอนแรกผมมีคลิปไปแล้วแหละ มันอาจจะอยู่ไกลเกินไป บางคนอาจจะไม่ได้เห็น ขอขอทำใหม่ละกัน เพราะว่าผมเห็นในกลุ่มคนโพสต์ถามเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าเขาได้ลองมาหาใน YouTube ไหม ถ้ามาหาก็เวลามีข้อมูลอะไรสงสัยลองหาใน YouTube ก่อน มันจะมีคำตอบเยอะแยะเลย อ่ะ ทีนี้ มาพูดถึงในกรณีต่างๆ ก่อนอื่น อ่า เซิร์ฟไทยไม่สามารถขายเป็นเพชรได้ เป็น gem ได้เหมือนใน เหมือนใน อ่ะ เดี๋ยวผมรับของก่อน เหมือนในเซิร์ฟเกาหลีนะ ก็คือจะขายได้เนี่ย สมมติขายได้เนี่ย มันจะได้แต่เป็น เอ แอล แซด มันไม่สามารถเป็น gem ได้ ซึ่งทีนี้คนก็สงสัยว่าเขาแลกเปลี่ยนไอเทมกันยังไง หรือ อ่ะ แลกเปลี่ยนไอเทมกันยังไง หรือขายเงิน M กันยังไง ต่อมา อ่ะ ทุกคนจะเห็นเป้าหมายการซื้อ ผมยังเข้าไม่ได้อะ ต้องเลเวล เก้าสิบเก้า หรือเป็นพรีเมียมเลเวล สิบ ขึ้นไป จะเข้าได้ ก็คือเราสามารถ เดลของแพงๆ แบบ ไม่ให้คนอื่นเห็นได้โดยการระบุชื่อเป้าหมาย เมื่อเราเลเวล เก้าสิบเก้า ขึ้นไปแล้วได้ แล้วถ้าเกิดขายเงิน M ธรรมดาล่ะ ก็จะมีการแบบนี้ก็คือสมมุติผมคิดว่า ใบ อ่า ผมคิดว่าสร้อย สร้อยครับแมน เลเวล สอง เนี้ยมันคือขยะสำหรับผม หรือเราจะเป็นขวดยาก็ได้ แล้วก็คลิกเข้ามา กดสองทีที่มัน แล้วก็ตั้งราคา ไว้ตาม เงินที่เราตกลงซื้อขายกัน สมมุติ ผมตั้ง ตั้งราคา ผมอะ สมมุติผมจะซื้อ ผมซื้อเงิน M เขาประมาณ หนึ่งร้อย M สมมุติผม ผมจะซื้อ มีคนประกาศขาย M M ละห้าบาท หนึ่งร้อย M ก็เท่ากับ สมมุติเท่ากับ ห้าร้อย ใช่ไหม ผมก็ต้องสมมติผมตกลงไปดีลกับเขาเรียบร้อย โอเค ปึ๊บ ผมก็ต้องตั้งของขยะหนึ่งอย่างอะไรก็ได้ แล้วแต่ตกลงกัน ตั้งเงิน M ตั้งเป็นราคา หนึ่งร้อย ล้าน แต่เพื่อสมมติเพื่อการหาง่าย ลบไป ใส่หน่วยข้างล่างไว้นิดนึง ให้มันเป็นเอกลักษณ์ แล้วกดตกลง แล้วก็ลงทะเบียนไอเทมไปเลย แล้วทีนี้คนที่เขาซื้อเราอ่ะ เขา เอ้ย คนที่เขาขาย M ให้เรา เขาก็จะมาดึงของในส่วนนี้ อ่ะ สมมุติ ทีนี้ปุ๊บ เปลี่ยนไปเป็นผมเป็นคนดึงและ ผมเป็นคนดึง ผมก็จะเลือกหา หัวข้อที่ว่าเป็นของที่เราตั้งตกลงตั้งราคากันไว้ ในที่นี้คือ potion จะหาง่ายสุดนี่ potion เลื่อนลงมาล่างๆหน่อย แล้วเป็น กด normal potion แล้วทีนี้วิธีการที่ดีอีกแบบหนึ่งก็คือกดลำดับ ลำดับทั้งหมด เป็น เป็นลำดับการลงทะเบียน เอ แอล แซด กดปึ้ง อ่ะ มันจะโผล่มาอันแรกเลย เพราะเป็นของที่เพิ่งลงขายล่าสุด ทำให้สังเกตได้ง่ายอีกทีหนึ่ง แล้วทีนี้คนที่เขาเป็นคนขายเงิน M ให้เราใช่ไหม เขาก็ต้องกด แล้วเขาก็ต้องซื้อ พอเขาซื้อเสร็จปุ๊บ ของเราก็จะถูกซื้อไปแล้วก็สามารถกดรับเงินได้ แล้วก็เราก็จะโดน ภาษีไป สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติเราตกลงซื้อกัน ร้อย เอ็ม ผมก็จะได้มาประมาณ เก้าสิบ เอ็ม แค่นั้น โอเค นี่คือการอธิบาย และอีกแบบในกรณีหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคนซื้อคนนั้นอ่ะ เขาเป็นพวกที่ปั๊มบอทจอใช่ไหม เขาจะเงินเขาจะอยู่ในหลาย ไอ ดี เขาจะไม่เอามารวมกันหรอก เพราะว่ามันค่อน มันจะเสียภาษีหลายรอบ เขาก็จะ เราสามารถ เขาก็จะอธิบายว่าให้เราเนี่ยทำอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ บางคนอาจจะงงไม่เห็นภาพ ผมทำให้ดู ก็คือสมมุติ อ่า ระบบเกมนี้จะมีการแบ่งไอเทมอยู่เป็นกอง ซึ่งกองหนึ่งก็จะมีกี่จำนวนแล้วแต่ไอเทมนั้นๆ อย่างสมมุติเนี่ย อืม ขวดยาเนี่ย เนี่ย หนึ่ง หนึ่งช่องเนี่ยเขาเรียกหนึ่งกอง ซึ่งกองเนี้ยคือกองละห้าสิบ ก็คือกองละห้าสิบชิ้น เราสามารถแบ่งไอเทมได้ เป็นปุ๊บจำนวน จำนวนเนี้ยคือจำนวนกองนะ เรียกว่าจำนวน จำนวนในหนึ่งกองอะว่าจะมีกี่กอง ว่าเอ้ย ว่าจะมีกี่ชิ้น ส่วนข้างล่างเนี่ยคือจำนวนกองที่เราต้องการ สมมุติผมต้องการ เรียก เรียกง่ายๆว่า อ่ะ เรานับข้างล่างแล้วกัน ต้องการ ห้าสิบ กอง กองละหนึ่งชิ้น ก็แยกไป หรือต้องการ จำนวน กองละสองชิ้นก็จะได้แค่ยี่สิบห้า เพราะว่าในกองที่เราแบ่งอ่ะมันมีแค่ห้าสิบชิ้นใช่ไหม มันจะมากกว่านี้ไม่ได้ สมมุติในที่นี้ผม แยกไปเป็น อ่ะ แยกไปเป็นห้าสิบกองแล้วกัน ห้าสิบกอง กองละหนึ่งชิ้น ปุ๊บ แยกไปปุ๊บ แล้วมาดู เห็นไหม มันจะเป็น หนึ่ง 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 หมดเลย ห้าสิบ ห้าสิบช่อง ก็คือห้าสิบกอง แล้วเราก็ไปฝากขาย ฝากขาย ฝากขาย หลังจากนั้นก็ให้เรา ก็แล้วแต่เขาตกลงมาให้เขาว่าเขาให้เราตั้ง ขวดว่ากองละกี่ M สมมุติในที่นี้คือ ตัวอย่างเมื่อกี้แหละ อ่า ร้อย ร้อย M ใช่ไหม ทีนี้สมมุติเขาดึงหลายๆ ไอ ดี ในเมื่อ ร้อย M อ่ะ มันเป็น เลขคู่ใช่ไหม ก็เขาก็อาจจะให้เราตั้งกองละ สอง M เราก็ตั้งไป สอง M แล้วเราอาจจะเปลี่ยนเลขท้ายนิดนึง อาจเป็นเลขสาม กดตกลง แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นจำนวนตรงเนี้ยเป็น ห้าสิบ เห็นไหม ผมก็จะเป็น ร้อย เอ็ม เหมือนเดิมแหละ ร้อย เอ็ม เหมือนเดิม แล้วก็ เมื่อเรา ซื้อขายกันเสร็จสิ้นแล้วอ่ะ เราก็จะได้เงินเข้าที่ตัวประมาณ เก้าสิบ เอ็ม หลังจากหักภาษีในเกมแล้ว ลงทะเบียนไอเทมปุ๊บ เวลาหาก็เหมือนเดิม ก็คือคน คนที่หา คนที่ขายก็มาหาในหัวข้อที่เราต้องมาดึง ในที่นี้ก็คือ potion แล้วก็ normal potion เพื่อยาธรรมดา เลือกที่ลำดับการลงทะเบียน พยายามกดรีเซ็ตทุกครั้งที่จะซื้อขาย เพราะว่าจะได้เห็นอันล่าสุด ในที่นี้ก็เห็นไหม เราก็จะเห็นของแล้วว่าเป็น เออ มีห้าสิบอย่าง มีห้าสิบกองนะ กองละหนึ่งชิ้น ราคา สอง เอ็ม ซึ่งถ้าเราซื้อทั้งหมดก็คือ ร้อย เอ็ม ก็เป็น อ่า เป็นจำนวนเงินเดียวกัน แต่ว่าวิธีการซื้อขายสองแบบ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ เออ ถ้าเกิดอธิบายงงยังไงก็เม้นถามเพิ่มเติมได้ เผื่อผมอธิบายไม่เข้าใจ แล้วไม่ต้องกลัวของมันลงนะ เรากดรวมจัดเรียงไปเนี่ย เดี๋ยวของมันก็กลับมา เดี๋ยวก่อน ผมยังไม่ได้กด กดยกเลิกลงใช่ไหม อ่ะ ยังไม่ได้กดยกเลิกลง ปึ๊บ ไม่ต้องกลัวมันลงนะ เรากดรวม เดี๋ยวมันก็จะรวมกลับเข้ามาเป็นกองเหมือนเดิม โอเค นี่คือวิธีการขายเงิน M ที่เขาใช้กัน ถ้าเกิดซื้อขายไอเทมแบบโอนเงินเป็นพัน สองพัน อะไรเงี้ย เขาก็จะใช้เป็นการระบุเป้าหมาย เป็นระบุชื่อคนซื้อ โอเค มีแค่นี้ง่ายๆ ส่วนวิธีการลงทะเบียนอะไรเหมือนกัน โอเค สวัสดีครับ